นะ
ไม่เคยแต่งแล้ว
ใช่ละแม่ไปใช่ละแม่เอ้ยเป็นนักร้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้มาหอดเมืองหนอกเมืองหน้าไต้บอกไต้หวันบอกกองว่าอยู่ก็ได้ไปแล้วเบิ้งร้องเพลงเพราะกำกานี่คือห้องเสโองนี่ก็ได้ไปเมืองนอกเมืองหน้าก็ว่าเป็นนักร้องอุ้ยพี่โดมาม่าเกาหลีเป็นแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
อยากกินมาม่าเกาหลีแบบของเกาหลีจริงๆกับพี่เล็ก
เออได้กินเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะกินอะไรบอก
พระราชวังนะครับ
แล้วก็คนออกมาเต็มเลยนะ จากร้านชุด
ทำไมพระราชวงศ์ถึงร่มสลายตอนให้ถามคนเกาหลีดู
ฮะ
พระราชวงศ์เกาหลีไปทำไมถึงบายบายทำไมถึงล่มสลายเร็วๆคุณสอบติดผ่านไหม
อ๋อ ไม่ราชวงศ์เกาหลี
หายไปไหน
หายไปไหนเหรอ
อืมไม่รู้
เขาโดนล้มล้างไง
ระบบอะไร
ระบบวังอ่ะเขาเรียกว่าของอย่างเงี้ยมันเป็นการมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของวงในที่เราไม่ควรจะพูด
เอ้า ไม่ใช่มันก็มีให้ฟังใน ยูทูบ อยู่นะตามประวัติศาสตร์
จะบอกว่า ตาม
ในฐานะคุณเป็นคนเกาหลี
อุ้ยคืนครูไปแล้วว่าเป็นสองปีที่แล้วแล้วนะ
ราชวงศ์ทำไมถึงล่มสลาย
ในนี่ไง
ตอน
ใหญ่
ร้านนี้หรอ
เออนี่ชั้นบนชั้นสองมีใช่ไหม
มีชั้นสองเนี่ย
ฮันบกเรนทัล
เข้าตรงนี้เหรอ
ก็เขาบอกชั้นสองเนี่ย
หยิบน้ำได้เลยสองพันวอนแต่ไม่มีคนเฝ้า
เอ๊ะยังไงดีผู้อย่าพาในตามาไทยอย่างสิแล้วเนาะ
พอคิดเจ็ดหมื่น
เดือนหน้าพาในตามาถ่ายดีกว่าลำไยเขาให้เขาให้ถ่ายไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่ถ่ายแหละพี่ว่า
เนาะมันก็เป็นหมอกมันก็เป็นที่ถ่ายรูปอะเนาะ
ใช่
โอ้ยห่อน
สองชั่วโมงสามหมื่นห้า
ถ้าถ้าเราจะแต่งหญิงได้ไหมสมมติถามให้หน่อย
อ๋ออาทิตย์กูรู้เสียใช่ก็
เข้าไปข้างในเข้าไปในวังป่ะหรือว่าอยู่เฉพาะข้างนอกวัง
มีมีเพราะราคาเหรอ
경복궁이 다섯 시 반에 문을 닫아요.
อ๋อ
근데 지금 이미
พี่ไม่เอาเอาแต่ข้างนอกก็พอ
ข้างนอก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 
어,그냥 밖으로만.
그냥 여기 앞에서 사주면 그러면
네.
บวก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 เหรอ
삼 십 분?
원래 이거 두 시간.
그럼 여기 몇 시 닫아요?
우린 여섯 시 반 닫아요. 아니면 한 시간, 한 시간만.
ยูริเอาไหนชุดไหนลูกชุดนี้ไหม
어, 한 시간
ชมพู
เนี่ย
감사합니다.
เอาเลือกหนึ่งชั่วโมงเนาะ
두 분
สองหรือสามนาทีได้ไหมอ่ะ
ใช่ให้ที่แต่งด้วยเถอะสงสาร
แต่ไปแต่สงสารมันดิ
หกหมื่น
ได้เอาเลือกชุดเหรอ
ใช่ยัง
ยังคิดกันก่อนแล้วค่อยไปเลือกเอา
ไม่
ชายหญิงก็ช่างเหรอ
ใช่ราคาเท่ากัน
คือใช่แต่ว่าไม่มันมีพรีเมียมนี่ไงมันมีแบบชุดตรงนั้นด้วย
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
เก้าก็อ๋อโอเคได้ได้ได้ราคาเท่ากัน
อ่า อ๋อ เออเหมือนกัน이거는 유튜버 이백만 뷰
อ่า
팔로 워 있어요. 리뷰 하고
ไม่ถ้าฉันจะฉันจะแต่งหญิงเขามีอะไรให้ฉันใส่ไหมหัว
라이브 방송
อืมนี่
ได้ไหม
만 약 에
ไงอ๋อ
ถาม
이
มันก็มีราคา
มาหน่อย
분
ไง
여자복 입고 싶 으 면 머리
입 어도 돼 요?
อ่า
가
머리는 못해. 그냥 머리띠 아니면 모자 있어요. ใส่ผม
ใส่ทับทับไปไหม
ได้
หรอ
ใช่ใส่หมวกได้แล้วก็ใส่
ใส่หมวกหรือไม่ก็
กิฟอะไรเงี้ย
กิ๊บที่คาดผม
เออเอาเอาเอา
อืม
ที่คาดผมแบบนั้นเหรอ
ฉันแต่งหญิง
เออแต่ง
หญิงหนึ่งชายสอง
โอเคก็เลือกชุดอ่ะ
ก็เลือกชุดอ่ะ
แต่แต่ว่าไซส์ฉันเป็น
เนี่ย ยุคมัน
ฮัตตีไทยนะ
เนี่ย
ชุดไหนอ่ะพรีเมียมนี่หรอ
ใช่
ดูดิลูกเอาสีไหนลูกดูลูก
ใช่เขา เขาเขาเขาคิดให้ราคาเท่ากัน
หรอ
ปกติมันจะแพงกว่าสองเท่า
เออ
ยูริเอาสี
ผมชอบสีเขียว
เนี่ย
เอาสีคู่กันเอาสีคล้ายๆกันนะลูก
ต้องให้ยูริเลือกก่อนสีเขียวเหรอ
มันหน้ามันมันหน้า
มันมืดไหมอ่ะ
มันไม่เด่นนะลูก
เออ
แต่แดงจะเป็นจีนหมดเนาะ
แม่
อันนั้นมันกี่เผาไม่ใช่เหรอ
อันไหนสีเทา
เอานี่จีนหรือจีนหรือเกาหลี
อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ด้วยใช่ไหมสีอะไรนี่ขึ้นไหม
อีคนนั้นมันไม่มานะมันมาช้าจัง
เกาหลีจริงเหรอ
เกาหลี
เราก็เกาหลีปลอมเนาะชมพูเหรอ
ลอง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 
เอาผู้หญิง
ไปหาของเธอก่อน
ไม่จะได้ใกล้เคียงไงให้น้องเยอะก่อน
여자복 이분 이랑 어울리는 거.
ขอไซส์ฉันหน่อย
이분은 여자 입을 수 있어. 이분이 어울리는
แล้วนี่ผู้ชาย
ไม่เขาคิดให้เราราคาเท่ากันอยู่แล้ว
อยากได้
มันจะเหมือนผีจีนนะยูริ
หวานหวาน
<laughs> พี่กองก้อยนะแม่
아 이거만
สีนี่นี่
딸기
สีเหลืองนั่นนู่นนู่นรีบสุดเลย
แล้วแต่
ไม่ตรง
เออ
ตรงนี้มันเป็นแบบพรีเมียม
อารามมาเลยล่ะ
มันสวยกว่าเออ
เอาอยากก็เลือกเลยดิ
ก็นั่นแหละแล้วเขาก็จะให้ตรงนั้น
มีแอปอยู่
บอกอันนี้ธรรมดาคืออันนี้แต่เขาไม่รู้ว่าได้ราคานี้
พี่เรียกว่าเลิกช่วยหน่อยเร็วเอสอ่านไม่หน่อยนะตี้
아, 이 쪽으로
<laughs>
อ่านไม่หน่อยเอาไฟเอาไฟขึ้นมา อืม
นึกถึงตอนที่เราไปซื้อพาสปอร์ตกัน
เอาสีเนี้ย
ยูริแต่งเป็นองค์ชายนราชวงศ์โกโคยอ
เอวไม่ได้ไม่บอกพี่
ไม่มันไม่ได้เอว
ราชวงศ์โกโคยอเป็นยังไงอ่ะ
เอาไม่ได้เกาะอกหรอ
เนี่ยเธอจะเอานั่น
ยูริแต่งเป็นชายน้อยราชวงศ์โกโคยอเร็ว
ชุดหวานแม่
เป็นยังไงก็ไม่รู้
ไม่แต่จะหวานนั่นน่ะ
อันนี้หวานกว่า
หวานกว่าไง ก็ถึงว่าหวานเนี่ย
นี่เลย
เออเอาเข้ากันพอดีเป๊ะ
ดูสิ เฮ้ยมันเป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าเซอร์ไพรส์
เออ
ให้ดูก็ได้ จะได้ซื้อ แบบกลุ่มปิด เราจะไปไลฟ์สดกลุ่มปิด
เขาอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งพูด เรียกเสื้อเหรอ
นี่ไงเสื้ออยู่ข้างบนก็คือเดี๋ยวเอาเอาคู่กันเดี๋ยวบอกเขา
เลือกซอยเนี้ย อันนี้บอก
ชุดสีฟ้าสวยอันนี้เลือกสีชมพูแล้วนะฮะ
ใช่ครับ พี่เขา
นี่มันเป็น
เอาสีสีเหลือง
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้เลยต้องหา
จะว่าให้ไอ้เบิ่งด้วยสีเหลืองนั่น เอาไล่งามๆเลือกให้พี่สี
สามเอา
เอา ภาษากันนี่ไง เหลืองแดงดำนี่เอาเอาเอางาม
เขาเก็บของอยู่อะไร
เอาบอกไหนจับมาเบิ่งดู
ให้มันเป็นให้มันแมสกันอ่ะ
ไม่ไม่จะเอานี่ไง
โอ้ยมันไม่เด่นเลยนะ
เพราะเขาจะหวาน
มันเด่นบ่
ไม่เด็ดหรอเจ้าเด็ดขึ้นที่ไหนอ่ะ
ต้องสีเข้มๆไงถ้าเด่นเนี่ย
ใช่
แต่มันมันเข้าไปดีกับไอ้นี่ไง
อุ้ยแต่นั่นมันชุดอะไรก่อนนั่นไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่นั่นนั่น
ก็เลือกให้อันนี้ไปสันดี
เออ
อ๋อนั่นนัตตี้
อืม
ไม่ให้นัตตี้เป็นพระราชาไปเลย
โอเคเอาเอาเสื้อบอกเอาเสื้อ
โอ้ย เออ
ไม่เป็นองครักษ์ได้ไหมฮะ
เธอสีนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เคยเห็นในหนังใช่ไหม
เอาเสื้อใส่
อ่าองค์องค์ชายน้อยราชวังโกโคยอนี่ชุดยังไง
อ๋อ
เอฟ ซี บอก
เขาเอา
ถ้าเป็นองค์ชายน้อยก็เป็นชุดเสียเงินแบบนี้
อืม
วัดเลย
เนี่ยนี่ก็เป็นองค์ชายไปดิ
ใครจะเป็นน้องชาย
ยูริไง หรือว่าจากนี้ยูยูริจะได้สีชมพูอยู่
ไม่ใช่ เออยูนัตตี้เธอก็เป็น
อันนี้หมาเราดูแล้วแล้วหมวกอะไรใช่ไหมเอาใส่หมวกปุ๊บ
นัตตี้ก็เป็นองค์ชาย เปลี่ยนตำแหน่ง
โอ้ย องค์ชายเราจะมาเตี้ยกับองค์หญิง
เร็วๆร้านเขาปิด
อุ้ย ไปเลย เออร้านเขาปิดโมงครึ่งไปรีบ
เออไม่ทันนะ นี่นี่ได้ไหม
ไปเร็ว
เข้ากันไหม
อ่าได้นั่นแหละเขาเอาให้อยู่เมื่อกี้เขาเป็นคนเลือกให้เราไป
เออเขาจับให้แล้ว
แล้วถ้าถ้าต้องใส่ยังไง
เดี๋ยวเขาใส่ให้เอากระเป๋าออกมา
โอเค Help me
เออกระเป๋ามา
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีความลับเราเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอบ๊ายบาย